Remix this thing right here. Flo Rida, congrats, boy, you done got yourself one.
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องญาติกาชาวไทยทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ นายไข่ต้มกับช่องไข่ต้มทีวีกูทูบนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ เป็นแอปพลิเคชันซึ่งเชื่อว่าต้องมีติดเครื่องของโทรศัพท์มือถือของทุกๆท่านแน่นอน นั่นก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับ การ clean การทำความสะอาดเครื่องทำให้เครื่องของเรานั้นนะครับสาสามารถใช้งานได้ดีนะครับ smooth เสถียรและต่อเนื่องนะครับ เริ่มกันเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่
Ready? Go!
Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Nox นะน่าจะอ่านว่า Nox เนาะ N O X Cleaner นะครับผม Nox Cleaner พิมพ์เสร็จปุ๊บก็กดนะครับผม ฮะก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับผมนะฮะไอคอนโลโก้เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดอ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมผมทำการดาวน์โหลดมา เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะทีนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอปิด Wi-Fi ก่อนนะครับเพื่อป้องกันโฆษณานะแทรกแซง นะฮะเมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะฮะเราก็สามารถนะฮะกดไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะครับ เพื่อทำการตั้งค่านะครับผมตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมลองใช้แอปพลิเคชัน clean ทำความสะอาดมา ค่อนข้างที่จะอ่าหลายสำนักหลายยี่ห้อ หลายกษัตริย์ เอ้ยนะฮะไม่ใช่
Hmm?
หลายกษัตริย์นี่ก็คือคงจะแบบโดนหลายหลายอย่างแล้วเมานะ อ่ะเครื่องค้าง
何？
หรืออย่างไรนะ สักครู่นะครับ อ่ามาแล้วนะครับมาแล้วอ่า โอเคนะครับผมนะฮะเมื่อเปิดเปิดแอปพลิเคชันมาแล้วนะฮะก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับผมนะฮะให้เราทำการนะเอานิ้วจิ้มตรงนี้เลยฮะเคลียร์นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเคลียร์มันบอกว่ามีไฟล์ขยะอยู่ เจ็ดร้อย แปดร้อย เมกเลยนะฮะ ซึ่ง ถือว่าเยอะมากนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเคลียร์ตัวทำความสะอาดได้ค่อนข้างอย่างดีเลยนะฮะผม หาเมื่อ เครื่องมันประมวลนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะบอกให้เราล้างเครื่องโทรศัพท์ แปดร้อยยี่สิบสามจุดสอง เมกะบิตนะฮะแล้วก็กดด้านล่างนะครับผม กดด้านล่าง นะเครื่องมันก็จะทำการเคลียร์ clean ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ง่ายๆนะครับง่ายๆแล้วก็ได้ผลดีนะ ระหว่างนี้เราก็รอเครื่องนะฮะ clean ทำความสะอาดนะฮะสามารถเคลียร์ได้ทั้งไฟล์ขยะแล้วก็แรมด้วยนะครับแรมด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมต้อง บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับผมนะฮะเมื่อเราเคลียร์สำเร็จปุ๊บเราก็กดกลับนะฮะ กดกลับเอ๊บอ่าตรงนี้นะฮะถ้าเราจะอ่าเร่งความเร็วแรมนะฮะแล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะครับคือ step ที่สองของการเข้าแอปพลิเคชันนะครับ อ่าเร่งความเร็วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะแล้วกดเร่งความเร็ว สิบสี่ แอปนะครับผม ตัวนี้นะครับแอปนี้มันจะค่อนข้างดีมาก ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้งานโทรศัพท์เลยนะครับ เราก็สามารถใช้แอปคลีนทำความสะอาดแค่วันละครั้งหรือสองวันครั้งก็ได้ฮะแต่ผมจะบ่อยหน่อยเพราะว่าผมจะใช้โทรศัพท์ค่อนข้างทั้งวันเลยทั้งแท็บเล็ตทั้ง Android นะครับผม ตัวนี้ก็เมื่อเราเร่งความเร็วแรมเสร็จปั๊บอ่าโอเค ถ้าเราอยากรู้ว่าโทรศัพท์เรามีไวรัสไหมง่ายๆเลยครับผมนะฮะตรงนี้ก็สแกนไวรัสนะครับผมนะฮะ ดูว่ามีไวรัสอยู่ในเครื่องเราไหม ตัวนี้เขาก็จะสแกนตรวจสอบค้นหาและฆ่าทิ้ง ให้เราด้วยในตัวนะครับผมนะฮะ ปึ๊บอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค มีไหมไม่มีไม่พบไวรัสใดๆนะครับผมนี่แล้วก็กดกลับนะครับผมนะฮะเราจะสามารถนะครับ ใช้โหมดประหยัดแบตเตอรี่ก็ได้นะครับผมสถานะแบตเตอรี่นะครับดีเยี่ยม แต่ว่าผมจะไม่ค่อยใช้นะเพราะว่า ผมจะอยู่กับปลั๊กไฟและ power bank แทบตลอดเวลา ตัวนี้เราก็มีโปรแกรมนะครับฟังก์ชันนะฮะล็อก เป็นเหมือนกุญแจล็อกนะครับล็อกเครื่องโทรศัพท์ล็อกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็ป้องกันนะครับ แฟนนะครับมาแอบกดโอนเงินของเราออกจาก KBank นะฮะซึ่งมีอยู่ตอนนี้ ยี่สิบหก บาทนะฮะ ตัวนี้เราก็สามารถล็อกได้ทุกแอปพลิเคชันเลยนะล็อกการเข้าถึงนะแต่ผมก็ไม่เคยล็อกนะครับผม ทีนี้ก็นะเมื่อเราออกจากแอปพลิเคชันแล้วก็นี่ สามารถ clean clear ได้สะอาดหมดจดทีนี้เครื่องก็เร็วแรงไหลลื่นเป็นปกติครับผมนะฮะทั้งทั้งที่ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องราคาแค่พันกว่าบาทที่ ผมซื้อมานะฮะ แล้วก็มาทำรีวิวก่อนหน้านี้แล้วประมาณ อี พี ที่สองนะฮะก็นะฮะสามารถทำให้โทรศัพท์ของท่านนะฮะเร็วขึ้นดูดีขึ้นได้ด้วย แอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้ครับผมถ้าพี่น้องท่านใดนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
Remix this thing right here. Flo Rida, congrats, boy, you done got yourself one.
Next time, you be.